ชายเลี้ยงม้า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง เขาอาศัยอยู่ในเมืองท่าแห่งหนึ่ง ชายคนนี้เป็นข้าทาสเศรษฐี เศรษฐีให้เขาเลี้ยงม้าจำนวนหลายตัว และเมตตาให้เงินจำนวนหนึ่งไปปลูกกระท่อมอยู่ใกล้แม่น้ำ ชายทาสผู้นี้เป็นคนที่มีจิตใจผ่องใสอยู่เป็นนิจ ตั้งแต่เล็กผู้เป็นแม่ก่อนที่นางจะจากไปก็ได้พร่ำสอนให้หมั่นระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พอเติบใหญ่มาแม้จะผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตพลิกผันอย่างไร เขาก็มักจะพยายามระลึกถึงพระพุทธคุณ แม้ว่าจะไปเลี้ยงม้าก็ดี หรือทำการงานอะไรก็ดี เขาก็มักจะท่องพุทโธพุทโธ สัมมาสัมพุทโธ วันหนึ่งก่อนที่ฝนจะตก เขาก็รีบไปเก็บขี้ม้า และขี้ม้าเหล่านี้เขาก็ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหน แต่จะโกยใส่กระสอบไว้ ซึ่งได้เป็นจำนวนมาก เพราะในใจเขาคิดว่า วันหนึ่งกองขี้ม้านี้น่าจะได้ใช้ประโยชน์ โดยขณะที่โกยขี้ม้าอยู่ก็มักจะท่องไปว่า สัมมาสัมพุทโธ เป็นประจำ วันหนึ่ง มีเรือสำเภามาจากเมืองจีน นำเอาสินค้ามาขาย ชายเลี้ยงม้าได้เห็นเรือ จึงตะโกนร้องเรียก สหายเข้ามาที่นี่ก่อน เมื่อคนในเรือสำเภาเห็นการโบกเรียกเช่นนั้น ก็แล่นเข้ามา แล้วเจ้าคนเลี้ยงม้าก็รีบถามว่า ท่านแล่นสำเภามาจากไหนกัน นายสำเภาตอบว่า มาจากเมืองจีน ชายนั้นได้ถามว่า ท่านรู้จักพระเจ้ากรุงจีนไหม นายสำเภาตอบว่า รู้จัก เพราะฉันอยู่ใกล้พระราชวัง ชายเลี้ยงม้านั้นชอบใจที่มีชาวจีนมาซื้อขายของที่เมืองตนเป็นประจำ ตนจึงอยากตอบแทนพระเจ้ากรุงจีนที่เมตตาเมืองของตน จึงพูดไปว่า พระเจ้ากรุงจีนเป็นเพื่อนกับฉันและรักใคร่กันเสมอมา ถ้าท่านกลับไปที่เมืองจีน ฉันจะฝากของไปให้เพื่อนฉันด้วย นายสำเภาได้ยินเช่นนั้นก็ตอบว่า โอ้ ขอรับ เมื่อได้เวลากลับ เราจะแวะมารับของจากท่าน แล้วพวกเรือสำเภาก็พากันนำสินค้าไปขาย ไม่นาน นายสำเภาก็กลับมาหาชายเลี้ยงม้านั้น พวกเราจะกลับไปยังเมืองจีนแล้ว ท่านมีอะไรจะฝากไปก็นำมาให้ข้าได้เลย ชายเลี้ยงม้าตอบว่า ฉันได้เตรียมกระสอบไว้แล้ว และนายสำเภาจึงได้ใช้ลูกเรือให้ไปขนใส่สำเภา สิ่งของนั้นประมาณสี่ร้อยกระสอบที่มัดไว้อย่างเหนียวแน่น ล้วนแล้วแต่เป็นขี้ม้าทั้งสิ้น พอเสร็จแล้วนายสำเภาก็ลาชายนั้นออกเรือไป เมื่อกลับไปถึงเมืองจีนพอถึงตำหนักของพระเจ้ากรุงจีนจึงทอดสมอแล้วก็ขึ้นไปกราบทูลว่า เพื่อนของพระองค์ฝากสิ่งของมาถวายใส่กระสอบไว้เป็นจำนวนมาก พระเจ้ากรุงจีนสงสัยว่าตนเองไม่เคยไปเมืองท่านั้นเลยจะมีเพื่อนที่ไหนอยู่ที่เมืองท่านั้นจึงมีรับสั่งให้ขนกระสอบมากองไว้หน้าพระลาน แล้วทรงสั่งให้แก้กระสอบออกเพื่อดูว่าของในนั้นเป็นอะไรบ้าง เมื่อแก้ออกก็ต้องตกใจเพราะเห็นก้อนทองอยู่เต็มทุกกระสอบ พระองค์ทรงดีพระทัยมากทรงคิดว่า จะเอาอะไรไปฝากให้เขาบ้างแต่ก็หาอะไรเทียบเท่าไม่ได้ คงมีแต่พระราชบุตรีพระองค์หนึ่งซึ่งมีพระชนสิบแปดพรรษาพระรูปโฉมก็งดงามเหนือสตรีทั้งปวง พระองค์คิดจะฝากไปให้จึงทรงให้ช่างทำกลองใหญ่ขึ้นขึงด้วยหนังสัตว์ทั้งสองด้านด้านหนึ่งให้มีที่เปิดเข้าออกได้แล้วก็ทรงพูดคุยกับพระราชบุตรีว่า ลูกรักพ่ออยากจะขอร้องให้ลูกได้ช่วยตอบแทนคุณแทนพ่อด้วยการไปดูแลเพื่อนของพ่อที่เมืองท่า แต่ลูกไม่ต้องกังวลไปพ่อมีผ้าโบกวิเศษให้ลูกติดตัวไปด้วยเพื่อความปลอดภัย และระหว่างนี้ขอให้ลูกเข้าไปอยู่ในกลองนี่เพื่อซ่อนตัวไว้ก่อนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยลูกจงออกมา เพคะเสด็จพ่อ พอพูดจบก็ทรงเอาพระราชบุตรีใส่ในกลองนั้น ในกลองนั้นมีผ้าพัดโบกใส่ไปด้วย แล้วพระองค์ก็ได้จัดคนให้แล่นสำเภาเอาไปให้เจ้าคนเลี้ยงม้าที่เมืองท่า คนรับใช้เมื่อไปถึงแล้วก็ตะโกนเรียกชายนั้นว่า พระเจ้ากรุงจีนซึ่งเป็นเพื่อนของท่านฝากกลองมาให้ท่านตีเล่น ชายนั้นได้ยินก็ดีใจมาก คนรับใช้ได้เอากลองไปผูกไว้ในโรงม้าเมื่อผูกแล้วทั้งหมดก็กลับไป ชายเลี้ยงม้าก็ดีใจและพูดขึ้นว่า เพื่อนรักของฉันเขารักฉันเขาฝากกลองมาให้ตีเล่น ในวันรุ่งขึ้นชายเลี้ยงม้าก็ตีกลองเล่นแล้วก็ออกไปเลี้ยงม้าตามปกติ พระราชบุตรีที่อยู่ในกลองเห็นว่านายผู้นี้ไม่มีพิษภัย และดูเขาไม่ค่อยจะได้กินอะไรดีๆนางจึงออกมาจัดข้าวปลาอาหารไว้ให้แล้วก็กลับเข้าไปในกลอง เมื่อชายเลี้ยงม้ากลับมาเห็นอาหารก็คิดว่า ใครนะช่างดีเหลือเกินมาจัดข้าวปลาอาหารให้ ตอนนี้ฉันก็หิวแล้วฉันจะกินแล้วนะ ส่วนนางก็ทำเช่นนี้อยู่หลายวัน ชายนั้นก็นึกสงสัยว่าใครมาทำอาหารให้กินทุกวันอย่างนี้ตนจะต้องคอยแอบดูเสียแล้ว และแล้วก็ได้เห็นนางซึ่งมีความงดงามเกินกว่าสาวใดที่เคยเห็นมา นางได้แอบออกมาจากในกลอง และพัดโบกผ้าทำให้เกิดเป็นอาหารขึ้นมา เพียงแค่ชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น เมื่อชายเลี้ยงม้าเห็นเช่นนั้น ก็กลัวมาก จึงได้ตะโกนออกมาว่า สัมมาสัมพุทโธ เจ้ามาจากที่ไหนถึงได้สวยขนาดนี้ เจ้าไม่ใช่คนแน่ๆ ว่าแล้วก็วิ่งหนีไป ส่วนนางนั้นก็วิ่งตาม เมื่อวิ่งเข้าใกล้ชายเลี้ยงม้า เขาก็รีบตะโกนว่า สัมมาสัมพุทโธ อย่าจับฉันนะ สงสารฉันเถอะ ปล่อยฉันไปเถอะ นางนั้นรีบพูดว่า ฉันไม่ปล่อยหรอก ท่านยังอยู่กับฉันนี่แหละ พ่อให้ฉันมาเป็นคนดูแลท่าน เพราะท่านฝากเงินฝากทองไปให้พ่อฉันมากมาย ชายนั้นได้ยินแล้วก็ตอบว่า ไม่ ฉันไม่เอาหรอก เจ้าไม่ใช่คนแน่ๆ อย่ามาอยู่ด้วยกันเลย นางนั้นได้ยินแล้วก็พูดปลอบประโลมหลายครั้ง ชายเลี้ยงม้าจึงหยุดวิ่ง แล้วก็ได้นั่งพัก แต่ก็ยังคงนิ่งเงียบ พระราชบุตรีจึงเข้ามาใกล้ๆ แล้วจูงมือชายนั้นกลับไปยังโรงม้า และตอนกลางคืน นางก็อธิษฐานผ้าพัดผ้าโบก ให้เกิดเป็นปราสาทราชวัง และเสกให้มีมนุษย์มากมายมาเป็นคนงานคนรับใช้ ชายเลี้ยงม้าเมื่อเห็นสิ่งอัศจรรย์นี้ก็ยิ่งตระหนกใจ แต่พระราชบุตรีก็ปลอบโยนว่าไม่มีอะไร เขาจึงได้อาศัยอยู่บนปราสาทที่มีผู้รับใช้อยู่ซ้ายขวาอย่างสะดวกสบาย เมื่อวันเวลาผ่านไป ชาวบ้านทั้งปวงเห็นเข้าจึงแตกตื่นกัน มีส่วนหนึ่งวิ่งไปบอกเศรษฐีเจ้านายของชายนั้นว่า มีปราสาทพระราชวังมากมายตรงกระท่อมของเจ้าคนเลี้ยงม้า เศรษฐีสงสัยจึงวิ่งไปดู เมื่อเห็นแล้วก็กลัว เศรษฐีคิดว่าอาจจะเป็นข้าศึกมาจากเมืองอื่นมาตั้งรกราก จึงวิ่งไปกราบทูลพระราชาตามเรื่องราว เมื่อพระองค์ทรงทราบจึงจัดให้ทหารไปดูก็เห็นจริงตามนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น พระราชาก็เป็นทุกข์ ก็คิดว่าใครกันที่บังอาจกล้ามาสร้างปราสาทพระราชวังในเมืองของพระราชา เพราะมีแต่พระราชาเท่านั้นที่เป็นใหญ่ในนครนี้ จึงทรงประชุมขุนนางข้าราชการทั้งหลาย และมีพระราชบัญชาให้จัดไพร่พลไปจับคนพวกนั้น โดยพระองค์เสด็จไปด้วย ในเวลานั้น คนรับใช้จึงรีบเข้าไปบอกชายเลี้ยงม้าและพระราชบุตรี ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นภรรยาของชายเลี้ยงม้าแล้ว ชายเลี้ยงม้าเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็เกิดวิตกกังวลใจ เกรงว่าจะเกิดศึกสงครามกัน พระราชบุตรีจึงบอกสามีว่า อย่ากลัวไปเลย ไว้เป็นหน้าที่ของฉันที่จะจัดการเรื่องนี้เอง ว่าแล้วนางจึงออกไปที่หน้าต่างปราสาท แล้วก็อธิษฐานผ้าพัดโบก ให้พระราชาและไพร่พลกลับไปยังพระราชวัง และให้ลืมเรื่องนี้ทั้งหมด หลังจากนั้นชายเลี้ยงม้าและนางนั้นก็อยู่ณที่แห่งนั้นด้วยความสุขตลอดกาล